ดิมนะครับกับ Tui Kunteana นะครับ ก็ วันนี้เราจะมาพูดถึงเนี่ยก็ที่เห็นในในในเพจนะครับ ก็บอกว่า เอ่อ วี ไอ พี นั้น มีประโยชน์ยังไง ดีแค่ไหน ก็เดี๋ยวมาพูดตอนนี้เลยแล้วกัน นะครับสำหรับคนที่เล่นสายฟรีนะ คนที่เล่นสายฟรีเนี่ย จะค่อนข้าง บอกเลยว่า จะเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนี่ยากมาก นะครับ ถ้าให้ผมแนะนำจริงๆนะให้ผมแนะนำจริงๆ ถ้าจะเติม หรือว่าถ้าจะเล่นให้มันได้อยู่ในระดับที่กลางๆถึงระดับสูงนะครับ คือเราจะให้เติม you can purchase stamina สาม time per day เราจะเอา วี ไอ พี สอง นะครับ อย่างต่ำนะครับ เพราะเพราะอะไร เกมเนี้ย มันค่อนข้างจะมีรายละเอียดเยอะนะครับ ก็ถ้าเป็น วี ไอ พี สอง เนี่ย คือแน่ๆทุกวันเนี่ย เราจะต้องเราจะต้องซื้อไอ้เนี่ย เนี่ยนะครับ buy stamina เนี่ย เราต้องซื้อ สี่ ครั้ง นะครับ อย่างต่ำๆเลยนะ เป็นมาตรฐานเลยนะครับ เพราะว่า เกมนี้หลักๆแล้วหนึ่งคือค่า บี อาร์ ค่า บี อาร์ คือตัวเนี้ย เนี่ยนะครับ ข้างล่างชื่อผมเนี่ย เนี่ย เนี่ย ใกล้ๆชื่อผมเนี่ย คือมันมีผลทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวลาเราลง master นะครับ มันก็จะมีผลกับ บี อาร์ ของเรา นะครับ เพราะฉะนั้นเลเวลสำคัญสุด เพราะตอนนี้อย่างผมเนี่ย คือคือผมเอาเอามาคือพลาดตรงที่ว่าไปอัพตัวเนี้ย ไปอัพ ไปอัพเอ่อ มิสซีนะครับ เพราะว่ามัน มันทำให้ทีมช้านะครับ ปกติเนี่ยเลเวลตันหมดแล้วนะครับ แต่เนี่ยตันแค่ มุราสกิบาระนะครับ ยังไม่ตันนะ เพิ่ง level up แปดสิบสี่ นะครับ ก็ต้องมาไล่อัพอีกนะครับ ส่วนมากปกติถ้าเกิดว่าเล่นทีมเดียวเต็มๆเลยเนี่ย เวลจะเต็มแล้ว นะครับ ก็ บี อาร์ จะเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็เลเวลจะเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเราซื้อ อย่างผมนี่ยังไม่ได้ซื้อนะ อย่างผมนี่ยังไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวผมมาพูดถึง วี ไอ พี ก่อน เดี๋ยวผมก็จะคงจะเคลียร์ quest นะครับ อ่ะ แนะนำให้เป็น วี ไอ พี สอง อย่างต่ำนะครับ ถ้าใครจะเล่นที่อยู่ในระดับกลางจะถึงสูงนะครับ สายฟรีนี่ไม่ได้เกิดแน่นอน ผมพูดได้เต็มปากนะครับ อ่าต่อไปเรามาพูดถึง วี ไอ พี ต่างๆ นี่มีอะไรสำคัญบ้าง โหเยอะอยู่นะ เยอะอยู่ อย่าง วี ไอ พี หนึ่ง เนี่ยเขาบอกว่า enjoy the league privilege อันนี้ผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะ privilege to get powerful A inside player the flash ก็คือถ้าคุณเป็น วี ไอ พี หนึ่งเนี่ยคุณได้ The Flash แน่ๆล่ะ นะครับ คุณได้ The Flash ไปเลยนะ เป็นโปรโมชั่นของของเขาแหละนะครับ ก็ วี ไอ พี หนึ่งทำยังไงถึงได้ คุณเติม หกสิบ เกมนะครับ คุณก็ได้ วี ไอ พี หนึ่ง นี่นะครับ Top Up นะครับ หกสิบ เกมคืออะไร คุณเติมตัวเนี้ยก็ได้เนี่ยนะครับ สามสิบห้า บาทก็ได้ หรือจะเติม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทก็ได้ คุณก็ได้ วี ไอ พี หนึ่งแหละ เอา เดี๋ยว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 ไม่ดำเนินนะครับ เราไม่เติมนะครับ อ่ะ วี ไอ พี สอง เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมดนะ วี ไอ พี หนึ่งได้อะไรบ้างเอ่อคุณสามารถ purchase stamina ได้สาม time per day คือคุณซื้อซื้อ stamina ได้ สาม ครั้งต่อวันนะครับ Exchange Street Ball Token at the bank สิบ time per day คือตัวเนี้ยนะครับ คือตัวนี้เนี่ยคุณจะ exchange ตัวนี้ได้ สิบ ครั้ง คือฝั่งขวามือนี่คือ ห้าสิบ ใช่ไหม ห้าสิบ เพชรนะครับ อันนี้คือนับเป็น ห้า ครั้งนะครับ ถ้ารอบต่อไปก็จะเป็น ร้อย เพชร คุณก็กดไปนะครับ ก็จะได้ สิบ ครั้งนะครับ อ่า ต่อไป ต่อไปก็จะเป็น you can reset exploration episode one time exploration คืออะไร exploration คือตัวนี้ คือคอปเตอร์ตัวนี้นะครับ คุณสามารถรีได้ อ่า ผมถือโอกาสมากด quest เลยแล้วกันนะครับ คุณสามารถรีได้หนึ่งครั้งนะครับหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งนี้หมายถึงว่านี่นะครับ ทุกอันสามารถรีได้หนึ่งครั้งนะครับ ไม่ใช่ว่ารีครั้งนี้แล้วหายไปเลยนะ ไม่ใช่นะครับ ทุกอันจะรีได้หนึ่งครั้งเลย อ่ะเดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งผมกดก่อนนะครับ อ่า จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ คือไม่จะได้ไม่เสียเวลาผมนะครับ <laughs> อ่า โอเค เสร็จปุ๊บ ตัวต่อไป ผมจะพูดเร็วๆเลยนะ ผมจะพูดแบบยาวๆไปเลยนะครับ เพราะว่าบางอันที่เป็นแบบสิ่งที่น่าสนใจ ผมก็จะเอาแค่นั้นนะครับ อะไรที่อ๋อไม่น่าสนใจก็ผมก็ตัดไปเลยนะ You can run หก exploration episode simulate อ่ะ อันนี้แหละนะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ คือตัวนี้คือ progress ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเติม วี ไอ พี หนึ่ง คุณจะได้ หก นะครับ ซึ่งถ้าคุณไม่เป็น วี ไอ พี จะได้ประมาณ ห้า นะครับ ตอนนี้ progress ผมอยู่ที่ เจ็ด นะครับ อ่า ผ่านไป ต่อไปก็จะเป็น purchase style point purchase style point สอง time in daily คืออะไร คือเนี่ย อันนี้เลย เนี่ย style style point นะครับ style point อ่ะผมอัพตัวนี้ให้ดูเลยแล้วกัน สดๆเลย นะ เดี๋ยว ตัวไหนอยู่วะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมหาตัวที่ผมต้องอัพก่อน โอ้ มีแต่ตัวที่อัพเยอะๆแล้วอะ อ่ะผมเอา คือตัวเนี้ยเวลาเราอัพหมดเนี่ยตัวเนี้ยนะครับเราอัพหมดปุ๊บมันจะให้เราสามารถซื้อได้ด้วยเพชรนะครับ เราจะสาสามารถซื้อได้สองรอบนั่นเองนะอธิบายแบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวมันมันไม่มีตังค์นะครับ อ่าหมดแล้ว อันนี้น่าจะเป็นรายละเอียดของ วี ไอ พี หนึ่งนะครับสอง time per day อ่าหมดแล้ว แล้วมันก็จะมีให้ซื้อตรงเนี้ย ด้วยนะครับ สามารถใช้เพชรซื้อได้นะครับ คือไอเทมข้างล่างเนี่ยใช่หมดนะครับเนี่ย ต่อไป วี ไอ พี สอง เด่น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 เลยนะ เด่นเด่นเลยก็มีแค่ Unlock Hero Journey Unlock Unlock Hero Journey คืออะไร คืออะไรวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้ลองไปศึกษาเองแล้วกัน ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็เติม สามร้อย เกมนะครับ ก็จะได้ วี ไอ พี วี ไอ พี สอง นะครับ แล้วก็ Unlock Daily Mission นะครับ Free Street Ball Token Token นะครับ one per day คือคุณจะมี quest ตัวเนี้ย คุณจะมี quest เหลืองๆขึ้นมาเลย ไม่ใช่พวกนี้นะ ไม่ใช่พวกนี้นะ จะมีขึ้นมาต่างหากเลยนะครับ เนี่ย อย่างเนี้ยเหมือนตัวตัวข้างบนเนี่ย เนี่ยสองร้อยเหรียญเนี่ยเป็น quest วี ไอ พี นะครับ ไม่ใช่ quest ปกติจะได้มานะครับ คือจะเป็นของ วี ไอ พี เท่านั้น อ่า อันนี้มันจะขึ้นมา อันนี้เป็นความพิเศษของ วี ไอ พี สอง นะครับ เสร็จปุ๊บ ก็จะเป็น Player Training อันอื่นก็ ก็นี่แหละฮะ ที่ วี ไอ พี สอง ที่ผมบอกก็คือ Stamina สี่ time ต่อ per day อันนี้คือสำคัญแค่ตรงนี้นะครับ ต่อไป วี ไอ พี สาม จะได้อะไรมา ก็จะได้สี่ Star The Flash เนี่ยสี่ Star The Flash นะครับ เนี่ย ได้มาเลยนะครับ โดยการซื้อตรงนี้ แล้วก็ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะ อันอื่นก็ผมว่าคงไม่มีใครแบบเกินนั่นหรอก นะครับ วี ไอ พี สี่ ก็จะเป็น Advanced Affinity ก็คือตัวนี้ก็คือแถวบนเนี่ยสามารถจะอธิบายตัวนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เด่นๆก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะครับ Honor Cup นะครับ ที่เอาให้นะครับ แล้วก็ เอ่อ Unlock Free Team เอ็กซ์ พี ก็อย่างที่ผมบอกนะตรง quest นะครับ ตรง quest ก็จะมี quest อันนี้มาให้ฟรีๆเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไร วี ไอ พี ห้า ห้า Star The Flash Will of Relate Her Opponent เนี่ย เนี่ยนะครับ คุณสามารถอัพดาวโดยไก่นะครับ ให้ The Flash ด้วยนะครับ คุณจะได้ซื้อตัวเนี้ย แล้วก็ห้า Star The Flash เนี่ยมันก็จะมันน่าจะมีชิ้นส่วนให้นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ก็คือคุณเติม สองพัน เกมนะครับ คุณก็จะได้ Finish Ranking Cooldown คืออะไร คือตัวเนี้ย คือเวลาคุณสู้นะครับ อ่า สมมุติว่า สมมุติว่าผมสู้ อ่า ผม ผมตีสวิตดีมนะครับ อ่า ผมปึ๊บเข้าตีนะ ผมตีให้ดูเลยนะครับ ปึ๊บ คือพลังเขาหูพลังเขาค่อนข้างเยอะนะเป็นล้านแล้วนะครับ แต่ก่อนนี้ผมหวดทีเดียวร่วงแล้วนะครับแต่ทุกวันนี้สู้เขาไม่ค่อยได้แล้วนะครับเพราะว่า ส่วนมากเล่น อาร์ โอ วี นะครับ ไม่เอาไม่เอานะครับไม่พูดเกมอื่นนะครับเอาพูดเกมเดียวนะครับพูดเกมเดียว เอาโอเคตีปั๊บอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวรอผมเดี๋ยวรอผม จบนี่ก่อนนะครับ อ่าปั๊บ จะตีผมไม่ค่อยเข้านะครับเพราะว่า บี อาร์ มันต่างกันเยอะนะครับ ถ้าเราส่งปุ๊บเนี่ยนะครับโดน steal นะครับอันนี้เป็นร่างเงาของคุโรโกะนะครับระวังด้วย ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรผม ulti แค่ทีเดียวก็ร่วงแล้วนะครับ เนี่ยครับครับ เนี่ยครับ เพราะอะไรเพราะว่า บี อาร์ มันต่างกันจริงๆนะครับ บี อาร์ มันต่างกันมากมันจะทำให้เราโจมตีแรงมากนะครับ ถึงแม้ว่าเกณฑ์ status ของเรามันแค่ สามหมื่น บ้างแค่ สองหมื่น บ้างแต่แต่ถ้าเอามาเทียบ บี อาร์ กันจริงๆนะครับมันจะ มันจะทำให้ อ่ะ มันจะทำให้เราเนี่ย มีความสามารถในการเข้าทำเกมได้ได้ง่ายนะครับแล้วก็เยอะนะครับ damage จะเยอะมาก อ่ะจบแล้วนะครับ เมื่อกี้พูดถึงเรื่อง cooldown ของ วี ไอ พี นะครับ cooldown ที่บอกว่าคืออะไร no tank นะครับเราไม่เนี่ยปกติตรงเนี้ย มันจะติด cooldown นะถ้าเราสู้กันนะครับสู้ ranking นะครับแต่มันจะไม่มี cooldown ถ้าเราเป็น วี ไอ พี ห้านะครับอ่าตอนนี้ผ่านไปนะครับ เสร็จปุ๊บ วี ไอ พี ห้า วี ไอ พี ห้า จบ Finish ranking cooldown อันอื่นก็ <laughs> ไม่น่าสนใจละผ่านไปนะครับ Advanced the Flash Position A Great Purchase คุณจะได้ Advanced คือคุณจะได้ตัวเนี้ย The Flash มาเพิ่มนะครับ ก็คือ Advanced Advanced ของมันเนี่ยน่าจะเป็น น่าจะเป็นตัวตัวเพิ่ม ตัวเพิ่มเอ่อ ไอเทมเขาอะคือตรงเนี้ยเนี่ยนะครับ เนี่ยครับพวกด้านล่างเนี่ยนะครับ เนี่ยเวลาเราจะเพิ่มดาวเราเราจะใช้ไอเทมนะครับคือ คือเดี๋ยวนะ คือถ้าเป็นเอ่อเนี่ยนะครับคือถ้าเราจะ advance เนี่ยมันจะใช้ไอเทมตัวเนี้ยเนี่ยนะครับเข้ามาช่วยนะครับในการอัพนะครับอันเนี้ยน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ วี ไอ พี หก ใช่ไหมเมื่อกี้อ่า วี ไอ พี หก สามพัน เกมนะครับจะได้ วี ไอ พี หก ฟรี Daily ไปอ่าเหมือนเดิมนะครับ quest ก็จะได้ ฟรี sport drink ฟรี sport drink จะได้ประมาณแปดสิบอันนะที่ผมได้ต่อวัน ฟรี sport drink คืออะไร ฟรี sport drink คือตัวเนี้ยนะครับตัวนี้นะครับ ผมจะได้ประมาณแปดสิบขวดต่อวัน นะครับเพราะผมตอนนี้ผม วี ไอ พี เจ็ด นะครับ วี ไอ พี หก ต่อไป เอ่อหมดแล้วนะไม่มีอะไรหรอก วี ไอ พี เจ็ด นะครับ แน่นอนนะครับ ได้ Cup of Glory หก อันนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมซื้อเรียบร้อยนะครับ ห้าพัน เกมนะครับ แล้วก็ Unlock Free Material ก็คือจะได้จะได้กล่องอันเนี้ย นี่เนี่ยเหมือนกล่องอันนี้แหละนะครับ มานะครับ อ่า วี ไอ พี เจ็ด ก็เด่นๆก็ประมาณนี้นะครับ ห้าพัน เกมนะครับ นี่นี่นี่อันนึงเนี่ยคือตัวเนี้ย Reset Street Challenge ได้สอง time per day นะครับ Reset Street เนี่ย Challenge คือตัวเนี้ยเนี่ยมันจะ Reset ตัวนี้ได้เนี่ยด้านขวามือเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมให้มันข้ามไปก่อนพอพอดีเมื่อวานผมไม่ได้ ไม่ได้ข้ามไปอ่านี่ อันเนี้ยเนี่ยผม reset ปั๊บ เรากดเรากดข้ามไปก่อน พอได้ปุ๊บเราจะ reset โดยการใช้เพชรประมาณสามร้อยห้าสิบเพชรนะครับ อ่าเสร็จปุ๊บ วี พี หก วี พี เจ็ด อ่ะหมดแล้วนะ วี พี เจ็ด ไม่น่าจะมีอะไรมาก วี พี แปด นะครับ เจ็ดพัน เกม แล้วก็จะได้ตัวนี้โดยการซื้อนะครับเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เกมนะครับโดยการซื้อ อันเนี้ยได้ แล้วก็ได้ฟรี quest หนึ่งวันไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับประมาณนี้ วี ไอ พี เก้า ก็จะ go to หก star the flat เนี่ยนะครับร้อยชิ้นนะครับคุณได้หกดาวแน่นอนการันตีนะครับแล้วก็เติม หมื่น เกมนะครับ แล้วก็มีอะไรเป็นพิเศษไหมไม่มีนะครับมีแค่นั้น วี ไอ พี สิบ ก็คือได้ The Flash Has Full Awake Awaken The King of Insight คืออะไรคืออันเนี้ยมันจะพูดเว่อร์ๆหน่อยให้เราไปอัพเอาอันเนี้ยไปอัพนะครับไปอัพที่ได้มาเมื่อกี้ เนี่ยไปอัพพวกเนี้ยเอาอันเนี้ยไปอัพนะครับ เนี่ยมันจะพูดเว่อร์ๆหน่อยนะครับ Unlock Daily Mission อ่ะ quest ใหม่นะครับก็จะได้ quest ฟรี แล้วก็ Street Challenge เนี่ย Open เนี่ย Open เนี่ยพิเศษหน่อยเนี่ย two time per day ตรงเนี้ย ผมเนี่ย เนี่ยผม reset อันนี้ reset ฟรีนะต่อวัน reset ฟรีเนี่ยครั้งอันนี้คือจะเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง วี ไอ พี นี้ก็น่าสนใจนะ วี ไอ พี เก้าหรือหรือสิบ นี่แหละมันจะ reset อีกครั้งหนึ่งนะครับ วี ไอ พี เก้าไหมหรือ วี ไอ พี สิบ นี่ วี ไอ พี เก้าจะจะทำได้ครั้งหนึ่ง ถ้า วี ไอ พี สิบเนี่ยจะทำได้สองครั้งนะครับเนี่ยเนี่ยน่าสนใจนะน่าสนใจ อ่าโอเคผ่านไปนะครับ หมื่นห้าพัน เกมนะครับ วี ไอ พี สิบเอ็ด ได้ S ก็คือได้ตัวนี้นะครับได้ Shaq O'Neal นะครับ ได้ Shaq O'Neal มาในทีมแล้วก็มี มีอะไรเป็นพิเศษไหม ไม่มีนะมีแค่ reset street แล้วโอ้โหไม่มีไปใครไป reset สามครั้งมั้ง นั่นแหละ ต่อไปก็เป็น สามหมื่น เกมนะครับ วี ไอ พี สิบสอง Personal Collect ก็จะได้ชิ้นส่วนเนี่ยครับของน่าจะเป็นของ Shaquille O'Neal นะครับ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะ สิบสาม หก star อะ Shaquille O'Neal ได้หกดาว แล้วก็ได้ quest นะครับ quest Wild Card Fragment เลยเหรอ คือคือทุกวันเนี่ย ทุกวันคุณทำ quest หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณจะได้ชิ้นส่วน Wild Card Fragment Wild Card Fragment คืออะไร Wild Card Fragment คืออันนี้เลยนะ นี่นะครับคือ Wild Card Fragment ตัวนี้นะครับ เนี่ยคุณได้ทุกวันนะครับ วี ไอ พี อ๋อมีหน้านะครับ คนอื่นเขาถึงโหดกันจังเลยนะครับ วี ไอ พี สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ เนี่ย วี ไอ พี สิบสอง นะครับได้นะครับเนี่ย อันนี้ฟรี Steady คืออะไรวะ ไม่แน่ใจนะ Steady นี่คืออะไรไม่แน่ใจ เนี่ย สิบสาม เนี่ยได้ fragment เลยนะโอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา วี ไอ พี สิบสี่ ได้ Super Shooter คือตัวเนี้ย Super Shooter นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ มีอะไรโดดเด่นเนาะ หมดละ ไม่มีอะไรเลย วี ไอ พี สิบห้า นะครับ สุดท้าย สองแสน เกมนะครับ คุณก็จะได้ตัวเนี้ย คือยังต่ำน่าจะประมาณ เจ็ดดาวเลยนะผมว่า เจ็ดแปด ดาวเลยนะ โหดอยู่ อ่ะโอเคก็จะได้ประมาณนี้ครับ เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบ วี ไอ พี ถ้าเป็นสายฟรีไม่ได้เกิดแน่นอนครับ คุณจะขยันแค่ไหนก็ตาม แต่ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วคุณก็จะ เป็นที่หนึ่งได้นะครับ ในกรณีที่เขาไม่เล่นกันแล้วนะครับ ในเซิร์ฟนั้น เพราะตอนนี้เซิร์ฟเปิดใหม่เยอะเหลือเกินนะครับ ส่วนผมเองก็ประจำอยู่เซิร์ฟเวอร์เจ็ดนะครับอ่ายังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกด ไม่ต้องกดไลค์กดแชร์อะไรก็แล้วแต่แหละนะครับ ก็ก็ยังไงก็พยายามจะหาข้อมูลมาให้นะครับ ไขข้อข้องใจ ใครสงสัยอะไรก็ถามผมมาได้นะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปมา มาพูดกันตรงนี้นะครับ ก็ ก็ประมาณนี้เนาะ ไม่มีอะไรมากมาย เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ถ้าสงสัยอะไรนะ เดี๋ยวผมจะไปเช็คในเพจนะครับ แล้วก็ มาไขข้อข้องใจกันนะ ยังไงก็ขอบคุณด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับทุกๆท่านนะครับ อ่าแล้วเจอกันใหม่แล้วกันนะครับสำหรับ Tui Kunteana นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ